จูจู จูจู <laughs> โอเค วิ่งเร็วซะด้วยนะ และ cooldown เร็วด้วยนะ โอ้โหโคตรจะโคตรจะอำนวย killer โคตรจะอำนวย killer นะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟซะก่อนนะ มองไม่เห็นกันละสินะนะนะสีเขียวช่วยด้วยนะฮะ นะฮะ ไปครับผม โอเคนะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ไป ล่าคนหนึ่งก่อนนะฮะ ตอนนี้ ตายซะ <laughs> ฆ่าหมกห้อง ฆ่าหมกห้องไฟ ฆ่าหมกห้องไฟนะครับตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ไฟสว่างเลยนะ เราก็ ลงไปมุดก่อนนะตอนนี้ โอเค สีเขียวต้องช่วยกันแล้วนะเพื่อนนะ โอเค ตอนนี้นะฮะ เราต้องเนียนๆนะตอนนี้ นี่นั่งดูมอนิเตอร์ซะหน่อยนะไม่ เรา cooldown ไม่ใช่อะไร ตอนนี้เรา cooldown อย่างเดียวเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปปิดประตูกันซะหน่อยนะ แล้วก็ปิดสัญญาณไฟสักนิดนึงนะ โอเค นะครับ อย่าให้ใครเห็นศพนะฮะตอนนี้ โอเค ไม่มีใครไปเห็นนะตอนนี้ โอ้โห อยู่กันนานเลยทีเดียวนะตอนนี้ คอม เดี๋ยวเราซ่อมสิ ว้ามีคนมาซ่อมแล้วฮะตอนนี้ ยังไงครับเนี่ย โอ้ยยังไม่มีใครเห็นศพนะฮะตอนนี้ โอเค ตอนนี้ไม่มีใครนะ ถ้ามีก็จะ ถ้ามีก็ดีสิฮะ นี่ทำงานเสร็จแล้วนะ ทำ quest เสร็จแล้ว เอ้ยเอ้ย สีแดง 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 ไปเร็ว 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 เอ้ย ปึ๊บ เออ โคตรเนียน โอเค ตรงนี้เราห้ามเข้าไปฮะ ว่าศพสีดำอยู่นั่นนะฮะ เรานี่ฆ่าไปสองศพแบบเนียนๆเลยเนี่ย อ่ะ ยังไง ไม่มีใครเห็นนะ ไอ้เดี๋ยวดูชีพจรสิ อุ้ย มีคนตายนะฮะ แต่ยังไม่กล้าไปกดนะฮะตอนนี้ ทำ quest ก่อนนะ นี่ อุ้ย มีคนเห็นศพสีแดงนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ตายไปสี่คนนะ คิวฮูดาว ยี่สิบห้า ฉันอยู่กับสีส้มนะ นี่ <laughs> พยานที่อยู่พร้อม <laughs> What ที่ไหนอ่ะ อ่ะ เงียบนะฮะ ตอนนี้เงียบนะฮะ ใช่ ฉันอยู่กับ นี่ไง ฉันอยู่กับสี สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนี่ เอาไง ฉันอยู่กับสีเหลืองนะ นายพูดมากไปนะ ฉันอยู่กับพวกนายนะเพื่อน อยู่กับพวกนาย โหวตเหรอ ฉันโหวตบูแล้วกันนะ Awesome ไม่ใช่ ไอ้สีเขียวเนียนเนี่ยสีน้ำเงินเสีย ยังไงฮะ ไอโหวต blue นะ yes โหวต blue นะครับ นี่ไง เพราะว่าสีเหลืองพูดมากนะฮะ เราก็ต้องฆ่าทิ้งเนี่ย ตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเขารู้ เอ่อ cooldown ปะ cooldown ผมพิมพ์ผิดนะฮะ อุ้ยโหเสมอว่ะ สีเหลืองไม่ไว้ สีชมพูไว้ใจผมอะ สีชมพูไม่ไว้ใจผมฮะ เอาแล้วไง เฮ้ย เอ้ยยังไงดียังไงดียังไงดีสับสนสับสนสับสนใครวะเนี่ย ใครฆ่าไปตามเพื่อนไปเพื่อนส้ม พี่ขอตามเพื่อนนะ โอเค จริงๆผมไม่ควรฆ่าส้มนะซื้อใจได้นะฮะ โอเค โอเค ตืด ตืด โอเค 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 ในเวลาวุ่นวาย วุ่นวาย เออ ยังไงดี ยังไงดี ทางไหนเนี่ย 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 เฮ้ย ตรงนี้สิฮะ รอเพื่อนมาสแกน มาไหมเนี่ย อ้าว เจอศพก่อนฮะ ศพใครอะ เจอศพสีน้ำเงินตายฮะ สีเขียวอ่ะ ทำไมสีเขียวอะ อะไร ฉันเห็นเต็มตาเลย ขอโทษนะ ขอโทษนะเค ใครเควะ น่าจะเพื่อนเขานะฮะ ขอโทษด้วยนะบลู <laughs> ขอโทษด้วยบลู เดี๋ยวนะ คุณเห็นจริงๆเหรอ คุณเห็นจริงๆเหรอ It's dark green เป็นสีเขียวเข้มนะฮะ ไม่ใช่ผมนะฮะ เอ่อ สีส้ม ตอนแรกเธออยู่นายอยู่กับฉันนี่ ทำไมนายหายไปฮะ ฉันกำลังจะไปซ่อมนะ แล้วออเรนจ์อยู่ไหน ฉันเห็นเขาเนี่ยวิ่งอยู่รอบๆซอมไอ้ล่างเลยนะ ไม่ค่อยมั่นใจฮะ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจสีส้มเนี่ย <coughs> โอเคโอเค เฮ้ย สีเขียวโหวตผมนะฮะ ด้วยความน่ากลัวนะฮะตอนนี้ โอ้โห งานหยาบแล้วตอนนี้ สีเขียวนี่พลาดนะฮะตอนนี้ เอาละฮะ เหลือใครครับเนี่ย เหลืออยู่สามคนนะฮะ ไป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 ด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยไกล ไปด้วยกันนะ โอ้โห ยากอะเนี่ย มันสู้ยากฮะ มีสามคนแล้วมันเดินติดกันเลยอะดูดิ เราต้องดับไฟซะหน่อยฮะ เอ้ยเอ้ย เดิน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 ตาม เดินตามเห็นครับเนี่ย ผมยัง cooldown อยู่เลยนะฮะ ไม่ใช่หรอกรอ cooldown ครับจะฆ่าเท่านั้นแหละ แต่ว่ายังฆ่าไม่ได้นะตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินตามไปก่อนฮะ โอเค ต้องไปซ่อมไฟนะฮะ เดี๋ยวเรารอ cooldown แล้วเราฆ่าทิ้งแล้วเราก็ report ทิ้งเลยนะฮะ ลองดูซิว่ามันจะมันจะไหวไหม นะตอนนี้ โอเค report ครับผม อ่า มันจะเชื่อผมไหมเนี่ย ว่าใครฆ่านะฮะ ฉันเห็นใครฆ่าก็ไม่รู้ ฉันอยู่กับสีโซสีชมพู บ้าเอ้ย report ตัวเองสิ เอาไงวันนี้ เออ ฉันกำลังจะเข้าไปซ่อมไฟ เออ ใช่ใช่ใช่ น่าจะใช่แน่นอน ตายซะ ฉันไม่เห็นนายนะ เฮ้ย <laughs> ไม่เห็นได้ไง ฉันเห็นศพเลยนะ และฉันเห็นศพนะ เออ ฉันเห็นศพด้วย เออ เชื่อฉันหน่อยสิ เอามันโหวต ตายแล้วมันโหวตผมแน่เลย ไม่เนียน <laughs> ไม่เนียนนะ ไม่เนียน เมื่อกี้ผมพลาดไปนะ โอ้ จะได้จะได้ แต่ก็โอเคใช้ได้สนุกดีนะ เราก็คิวไปเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค แหมตานี้โอเคเลยทีเดียวนะ